ยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วมืดแล้วมืดแล้วตื่น
สว่างแล้วกูเพิ่ง set day 0โอเค
ผมคิดว่าผมได้แล้ว
3 2 1พี่เฮ้ยให้ใครมา
เลโก้เลโก้เข้ามา
เหยียบให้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 เหยียบ
เหยียบเหยียบเหยียบ
โอเคครับพร้อมยัง
ถอยหลังเลยฮะ
ฮัลโหล test
โอเค
ได้ยิน
3 2 1พี่ทูเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่จุกุคัตเซิร์ฟเวอร์ซีซั่น9ครับผมซีซั่น9แล้วพวกเราโอ้โหมาคนไทย ยินดีต้อนรับด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ใน Minecraft 1.19 กันนะครับใน The Wild Update เนาะแล้วก็จะเตือนไว้ว่าทุกภูเขาตอนนี้เรามี Deep Dark นะครับก็ระวัง Warden กันด้วยนะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสุขภาพแข็งแรงนะครับผมปราศจากโรคภัยเดี๋ยวก่อน
สาธุอายุวันโนสุขังพลัง
เย่ขึ้นเต่ากระทา
โอ้ my god
ไข่โคตรเล่นใหญ่เลย
โอเคฝนตกพอดีขออนุญาตใช้พลัง
ซีซั่นก่อนเลย
เฮ้ยพลังงานพิเศษ
พลังงานพิเศษพลังงานพิเศษ
ตัว Voice Mod เดี๋ยวจะสอนอีกทีนึงกันนะคือตัว Voice Mod นะครับตัวนี้เป็นไม่ใช่ตัวของ Simple Voice Mod นะเป็นตัวของ Plasmo Voice Chat นะครับซึ่งตัวเนี้ยความสามารถพิเศษก็คือตัวเนี้ยคนที่ไม่ลงก็ยังจะสามารถเล่นในเซิร์ฟได้แค่จะไม่สามารถคุยกับคนอื่นได้แค่นั้นเองแต่คนที่ลงก็สามารถคุย Voice Chat ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวเนี้ยเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ได้ลง plugin ของ1 ตัวของ Voice Chat แล้วพวกมึงทำเหี้ยกันเนี่ย <laughs> นั่นแหละนะครับแล้วก็คนที่ลง Voice Mod ก็สามารถตัวคุยกันผ่านเกมได้แต่ตัวนี้จะไม่มีตัวกลุ่มแชทกลุ่ม Voice Chat นะ
โอเคก็คือใช้ต้องลง mod ไว้ mod เหมือนเดิม
ใช่จะลงไม่ลงก็ได้แค่ถ้าไม่ลงก็คุยไม่ได้แค่นั้นเอง
ครับโอ้แรงมากเลย Voice Mod โคตรแรง
รับทราบรู้เรื่องเข้าใจได้ไป
โอเคทุกคน
ลุยอย่าตีผมไม่เกี่ยวผมเป็นคนดี
นี่โอเคอันนี้คือ world map ที่ gen เอาไว้นะครับใน day แรกเราจะ border เรามี border ขนาด 4,000 คูณ 4,000 ในวันแรกเพื่อป้องกันไม่ให้คนไป gen map จนโลก lag นะครับใน day แรกเท่านั้นแล้วก็เราอาจจะปลดในเร็วๆนี้สำหรับ world border นะครับก็ดูเลยพื้นที่ใครใครอยากจะไปยึดตรงไหนก็ตามสบาย
อยากไปสวมตรงขวามือแต่ว่ามันต้องเลยไปอีก
เฮ้ยเราจะแยกห้องไหมเราจะแยกห้องกันไหม
แยกได้นะแยก
Few minutes later
ไม่ได้เว้ย
ทำไมเห็นทุกคนค้าง
เราแหลกเปล่าปกติ
แหลกเปล่า
หนูโยก
ระวังหลุดนะ
ทำไมหนูโยกมี skin ไม่มี skin ลูก
เอ้า skin ไม่โหลดเหรอพี่
ไม่
ปกติไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นหนูหยกคนเดียวที่ไม่มี skin
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวกูจำได้แป๊บนึง
อะไร
แป๊บนึงไอ้เหี้ยหมู่บ้าน
หมู่บ้านคือฝากเก็บไว้หน่อยได้ป่ะแบบ
ไม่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 
เดี๋ยวไปสองตัว
ฝากเก็บคืออะไรวะ
เฮ้ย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 ไอ้แฟนชี่เฮ้ย หยุด
วุ่นวายจะ
เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวดิ มันบอกว่าเดียวกันเลยว่ะไอ้ยี่
กูอีกแล้วกู
ไม่
น้อยเด้บอกว่าเดียวกันเลยดีกว่า เฮ้ย ใช่วันแค่เก้าเดียว
พี่
แฟนกี้หยุดดิดิ ใครก็ได้เอาก้อนหินกวางคนนี้
เขาดู เขารีสโตนเองกันแล้วเฮ้ยวิ่งผิดทาง
มันจะถึงก่อนจะแล้ว ไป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 
ทำไมเขาดูสนุกกันจังเลยอ่ะ
เขาได้เหล็กแล้ว
กูตกเอวไอ้ว่าแบ่งมาแบ่งปันมาแบ่งปันมาแบ่งปันเร็วดิ
นึกว่าเหรียญ
แบ่งแบ่งแบ่ง
เอาเหล็กไปเอาเหล็กไป
อะไรกัน เชี่ยสองคน
มันเตือนกันชิบหายเลยว่ะ
แล้วไม่พี่จะถึงก่อนแล้วอ่ะเมื่อกี้ไม่ตกลงเหวเนี่ยนี่ตกตรงเนี้ยแบ็ค แบ็ควันนี้
กองชื่อกอง
ตกตรงเนี้ย ตกตรงเนี้ยโคตรโดดลงมาแล้วไปตก โคตรเชี่ยเลย
ไปทางนู้น
เอ๋บันเทิงกันชิบหายเลย
โอเคพี่ไปเปิดคลิปมาเมื่อกี้
เฮ้ยเราเจอนี่นะ
ยังไม่เปิดเลยนะวิ่งไล่กันแล้ว เอาอีกแล้วมันขโมยตรงนี้อีกแล้วไอ้แป๊ก เอ้าเตียงขายทั้งสองบ้านเลยอะไรวะเนี่ย
เอาอะไรใครเตียงหายอ่ะ
ไอ้เหี้ยเตียงหายแล้วเหรอเหี้ยเตียงหายแล้ว
ขอได้ขอได้ขอได้ขอละสามก้อน ขอสามก้อน
ปล้นเตียง
เขาทำอะไรกันนะพี่เขาทำอะไรกัน
อีกก้อนเดียวอีกก้อนเดียว
ไม่ปล้นเหล็กกันแล้วปล้นเตียงเลยนะ
ไม่อันนี้ปล้นหิน
เตียง
ปล้นหินกันเหี้ย
โอ้พี่หนูขุดตามไหลเขาอะแบบ อยู่เงียบๆคนเดียวไม่ใคร
รู้สึกว่านอนคนเดียวน่าจะช้าหมดนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวอดนอนเราจะอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่ต้องนอนเลย
ไม่อยู่ไหนกูไม่ได้ถามว่านอนไหน
แล้วตอนเนี้ยนะ
เออ
นั่นดิเจ๊เราอยู่ไหนกันอะ
แม่มือไม่น่ามาช้าออกมาเลย ไม่ใช่มาช้าหรอกเมื่อกี้มันพลาดตก
แต่พี่ทูเขาแยกไปไหนอะ
พี่ทูอยู่กับเอเลโกมั้ง
น่าจะคุยธุระอยู่มั้ง
แต่พี่เต้เป็นพี่เต้ทำไมพี่เต้ไปไหนเอ๊ะ
อันนี้เราอยู่
พี่แม็กอยู่ไหนพี่
มีใครอยู่กับใครบ้างดีกว่ารอบนี้กรุณา
หนูว่าหนูจะไปกับพี่เต้เหมือนเดิมหนูว่าหนูอาจจะไปกับพี่เติมเหมือนเดิม กะว่าจะไปกับพี่เต้เหมือนเดิม
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่วุ่นวายกับการเปิดซีซั่น9ของเรานะคะ พี่ก็จะขอแยกไปอยู่คนเดียวนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะอยู่คนเดียวนะคะ พอเล่นไปเล่นมานะคะ รู้สึกว่าถ้าอยู่คนเดียวคงเหงาแน่นอนเลย พี่ก็เลยไปนัดกับน้องซิมเฟอร์นะคะ ซิมเฟอร์เขาไม่ได้มาเปิดซีซั่นนะคะ น้องซิมเฟอร์เนี่ยจะมาตอนหลังจากวันที่เปิดซีซั่นนะ ก็เดี๋ยวพี่เขาจะนัดกับน้องซิมเฟอร์ว่าเราจะสร้างอะไรกันดีนะคะในหมู่บ้าน แล้ว ตอนนี้คือพี่พยายามจะหาที่สร้างบ้านนะคะ พี่ก็ พยายามวิ่งวน loop ไปมาวนมาไปมาไปมานะคะ แล้วก็ปรากฏว่า border มันเปิดแล้วมันไม่มีที่ ที่พี่อยากสร้างบ้านนะคะ พี่ก็เลยคิดว่าโอเค งั้นเดี๋ยวพี่จะวนกลับไปอยู่กับพี่เต๋อนะคะ ซึ่งพี่เต๋อกับชีนนท์นะคะ เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาอยู่กันชั่วคราว เขาอยู่ที่เกาะเห็ด เกาะเห็ดที่ตอนแรกที่พี่ซูมไปมันเป็นเกาะสีม่วงๆนะคะ ตรงนั้นเกาะตรงนั้นแหละที่พี่ว่าพี่คิดจะไปอยู่นะคะ พี่ก็คิดอยู่แล้วว่าตรงนี้น่าอยู่ แล้วพอเอาไปเอามาก็คือ พี่วิ่งตั้งนานสุดท้ายแล้วพี่ก็ต้องไปที่พี่เต๋อนะคะ แต่ว่าไอคลิปที่พี่อัด ตอนที่พี่วิ่งไปหาพี่เต๋อนะคะ มันคลิปมันหายไปนะคะ พี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไอ OBS มันถึงเด้งหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็คิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ค่อยมาอัปเดตแล้วกันเดี๋ยวแล้วปัจจุบันนะคะ พี่ เจอที่สร้างของพี่แล้วนะคะ ว่าพี่จะสร้างบ้านตรงไหน แล้วก็ border ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย พี่ก็เลยเป็นอิสระตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมมาติดตาม live stream พี่แล้วก็คลิปพี่ใน คลิป EP หน้าแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีซีซั่น9ด้วยค่ะ บ๊ายบาย